แวร์โซเคลียร์ดราม่าร้านดังแฉดาราสาววค้างค่าทำผมล่าสุดยืนยันไม่ใช่เธอ กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงเมื่อร้านทำผมชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความตามหาดาราสาวอักษรย่อวที่ค้างค่าบริการทำผมยาวนานถึง สาม เดือนพร้อมเผยเบาะแสบอกพิกัดชัดเจนว่าบ้านอยู่ย่านคู้บอนเล่นฟิตเนสที่ทองหล่อและชอบเดินทางกลับบ้านด้วยรถเมล์ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปบนโลกออนไลน์มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นและคาดเดาอักษรย่อวกันอย่างกว้างขวางหนึ่งในนั้นมีการโยงชื่อของแวร์โซอดีตนักแสดงสาวชื่อดังเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ เพื่อยุติความเข้าใจผิดแวร์โซได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงทันทีโดยระบุชัดเจนว่าไม่ใช่เธอแน่นอนพร้อมย้ำว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และขอให้หยุดนำชื่อเธอไปโยงกับข่าวดังกล่าว ร้านทำผมยืนยันไม่ใช่แวร์โซ ต่อมาร้านทำผมเจ้าของเรื่องก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ชัดเจนหลังมีชาวเน็ตสอบถามว่าแวร์โซหรือเปล่าทางร้านตอบกลับว่าไม่ใช่ครับและยังเสริมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาราสาวอักษรย่อวว่าในชื่อมีวแหวนแต่ไม่ใช่วสครับพร้อมเผยอีกว่าบ้านอยู่คู้บอนชอบนั่งรถเมล์กลับบ้าน และไม่มีลูก ชาวเน็ตยังจับตาดาราสาววตัวจริงคือใคร แม้ทางร้านทำผมจะออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ปริศนาของดาราสาวอักษรย่อวก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์หลายคนยังเฝ้ารอคำตอบว่าตัวจริงที่ร้านทำผมกล่าวถึงคือใครกันแน่